สำหรับคนที่เป็นกรุ๊ปเลือด A นะคะ จะมีจุดอ่อนหรือจุดบกพร่องก็คือเรื่องของปริมาณกรดในกระเพาะค่ะ ที่มีปริมาณที่ต่ำดังนั้นเนี่ยงานวิจัยพบว่าจึงไม่เหมาะกับทานอาหารในพวกของเนื้อสัตว์ปริมาณมากๆนะคะ เพราะจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการท้องอืดและก็ระบบการดูดซึมที่ไม่ดีค่ะ ดังนั้นกรุ๊ป A เนี่ยจึงเหมาะกับปริมาณการทานไฟเบอร์ในแต่ละวันที่สูงค่ะ ในสูตรตำรับของนิริน GA ในสูตรนี้นะคะจะมีสารสกัดที่โดดเด่น ตัวแรกนะคะก็คือตัวสารสกัดไฟเบอร์จากลูกพรุนค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีปริมาณไฟเบอร์ชนิดไม่ละลายน้ำในปริมาณที่สูงค่ะ จึงช่วยเพิ่มในปริมาณกากใยที่คุณจะได้รับต่อวัน แก้ปัญหาเรื่องของการท้องผูกหรือการขับถ่ายที่ไม่ปกติได้เป็นอย่างดี และในเรื่องของปัญหาการย่อยนะคะ ที่เราได้เกริ่นไปแล้วว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการย่อยอาหาร โดยเฉพาะกลุ่มของโปรตีน สูตรตำรับนี้นะคะ มีสารสกัดจากตัวของ Pineapple หรือสับปะรดค่ะ ซึ่งในสารสกัดจากสับปะรดนี้จะเป็นการสกัดให้ได้สารสำคัญที่ชื่อว่าโบมีเลนในปริมาณที่สูงค่ะ ซึ่งช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการย่อยอาหารกลุ่มโปรตีนได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเนี่ยนิริน GA จึงเป็นสูตรผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ออกแบบมาเพื่อคุณที่เป็นกรุ๊ปเลือด A ให้มีระบบขับถ่ายที่ดียิ่งขึ้น การดูดซึมสารอาหารและการย่อยรวมถึงระบบเลือดที่สมดุลยิ่งขึ้นค่ะ